สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์การกดแชร์แล้วก็ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจนะคะ support ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน อะไรที่มันไปต่อไม่ได้เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น move on ให้เร็วที่สุด และคนที่ใช่เขารอคุณอยู่นะคะ ที่เป็นรักแท้และก็คู่แท้จริงๆ เปิดใจเปิดรับพลังงานอะไรดีๆนะคะ topic ของเราวันนี้เราจะมาดูซิว่า ความชัดเจนนะคะ ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็นนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู 3 น้องหูกระต่าย น้องปุกปุย น้องเอ็มนะคะทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่น้องตัวไหนเลือกน้องตัวนั้นนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความชัดเจนของความสัมพันธ์นะคะที่ ความชัดเจนของความรักนะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ ความชัดเจนของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็นนะคะ เป็นอย่างไรมาดูซิ <laughs> อาจจะช้านิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าเราเปลี่ยนนะคะไพ่ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ความชัดเจนของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็นค่ะ ของคนกองที่ 1 นะคะ 8 ดาบนะคะ The Hangman นะคะ การรอคอย 3 ดาบ คุณกำลังรอคอยใครหรือเปล่านะคะ ขออีก ราชาเหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะ เรามาดูอีกซิThe Sun นะคะ The Sun นะคะ ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ คุณจะได้พบเจอกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คืออดีตที่ผ่านมาของคุณเสียใจแล้วก็เจ็บปวดถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้พบเจอกับใครนะคะ ที่เป็น ราชาเหรียญนะคะ ผู้ซึ่งเป็นคนธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งนะคะ ในตัวตนของตัวเอง มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยนะคะ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำหรือว่ามั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง เขาก็ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ ในตัวตนของตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ รักธรรมชาติแล้วก็รักสัตว์นะคะ อุดมสมบูรณ์กับตัวเองมากๆเลย เพราะฉะนั้น คนคนนี้เป็นคนที่ นิ่งเงียบนะคะ มีความชัดเจนในตัวเอง มีความมั่นคง แล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ ราชาเหรียญผู้ซึ่งเป็นคนที่แบบ ดื้อเงียบเหมือนกันนะคะ มองความสัมพันธ์ความรักอะไรแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบ ที่สามารถสัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆนะคะ ไม่ใช่ความเพ้อฝันหรือความมโนอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนคนนี้นะคะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ The Sun นะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนขึ้น เพราะว่าแน่นอนถ้าเป็นราชาเหรียญแล้วนะคะ ธาตุดิน เขาจะเป็นคนที่มั่นใจนะคะ ที่จะทำความสัมพันธ์ให้ คือเขามองความสัมพันธ์แบบซีเรียสแล้วก็จริงจังนะคะ ที่มองหาไม่ได้มองหาเล่นๆนะคะ ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบชั่วคราวแบบนั้น เพราะฉะนั้นอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ ในลุคของเขา แต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความ ละเมียดละไมของความสัมพันธ์ หรือว่าการที่จะ take time หาใครสักคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะผ่านเรื่องราวอดีตเจ็บปวดในรักความรักมาอย่างมากมายนะคะ ทั้ง รักสามเศร้าหรืออะไรของเขาอาจจะเป็นพ่อแม่แม่ม่ายก็ได้นะคะ คนคนนี้ผ่านความเจ็บปวดมาอย่างมากมาย เพราะฉะนั้น 8 ดาบแล้วก็ The Hangman เขาจะเป็นคนที่รอคอยแล้วก็อดทนอะไรได้ดีนะคะ เพราะว่าความรู้สึกในส่วนของเขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เขาจะมี standard หรือว่ากำแพงที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะมองความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป step by step นะคะ ไม่รีบแต่มีความมั่นคงนะคะ เพราะว่าเป็นราชาเหรียญ นะคะ King of Pentacles มีความมั่นคง และเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีความคิดต่างนะคะ เป็นคนมีความคิดต่าง เป็นคนที่มี passion ของการทำนู่นทำนี่ใหม่ๆสิ่งต่างๆ อยู่เยอะแยะมากมาย เพราะว่าตัวตนเป็น The Sun นะคะ มีความ มุ่งมั่นนะคะ ต้องประสบความสำเร็จหรือว่าจะทำอะไรต้องแบบ ต้องให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ให้ได้สิ่งนั้นมาให้สัมผัสได้จริงๆ อดทนรอคอย ใจเย็นแล้วก็step by step ทุกๆ อย่างที่เขาทำนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองสามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นเนี่ย เขาจะเป็นคนที่แบบ สามารถดูแลคุณได้ เพราะเขามีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ มีพร้อมสรรพทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนักแน่นมากๆเลยนะคะ ราชาเหรียญผู้นี้นะคะ เพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมานะคะ ของคุณถ้าใครรู้สึกว่ามัน move มันไปต่อไม่ได้แล้วมันmove on ให้เร็วที่สุด คุณจะได้เจอใครที่แตกต่างแล้วก็ ไม่เหมือนเดิมนะคะ ความรักความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น คือคุณจะได้เจอคนที่มีความมั่นคงนะคะ เพราะว่าเป็นราชาเหรียญแล้วก็The Sun ความมั่นคงเข้ามา support ดูแลทั้งความรู้สึกและกายใจนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เหมือนกับว่าคุณกับเขาจะมีอดีตที่คล้ายกัน แต่พอได้เจอกันรู้สึกว่า support ดูแลกันและกันได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น จง move on ความรู้สึกนะคะของตัวเองให้เร็วที่สุด เพราะว่าคุณจะได้เจอคนที่มั่งคั่งนะคะ ในตัวตนของตัวเอง มั่งคั่ง ร่ำรวยนะคะ หรือถ้าไม่ร่ำรวยขนาดนั้นก็เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างเข้ามา support คุณได้ไม่ให้คุณต้องลำบาก และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของ ความรู้สึกหรือว่า mindset อะไรของเขานะคะ เพราะว่าไพ่สวยงามมากๆเลย คุณจะได้เจอคนนี้ที่เป็นธาตุดิน คนคนนี้จะแตกต่างจากคนที่คุณเคยเจอมานะคะ เพราะว่าเขาจะมีบทเรียนเขาจะผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้น คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นและมั่นคงมากๆนะคะ และก็ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบเลย เพราะว่าความรักที่ดีต้องใช้เวลา take time เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เดี๋ยวขอ Romance Angel สัก2ใบนะคะทุกคนนะ Romance Angel สัก2ใบนะคะว่าคุณได้อะไร Healing Family Issue นะคะ ความรัก คือ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ เหมือนกับว่า เราจะต้องดูแลครอบครัวนะคะของเราเหมือนกันนะเขาคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่รักครอบครัวของเขามากๆจริงๆฮันนีมูนนะคะ พอคุณได้เจอคนที่ มั่งคั่งมั่นคงในตัวเอง แล้วก็เป็นรักแท้จริงๆ คุณจะได้ไปฮันนีมูนนะคะ ด้วยกันได้แต่งงานได้มีความสุขสมหวังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รอใครอยู่รอการเปิดประเทศอยู่ แล้วก็ขอให้ใช้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วทุกคนจะรู้สึกว่ามันมีความสุขมันโรแมนติก และมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆนะคะ คนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็มีดูแลสุขภาพกันด้วยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความชัดเจนของความรัก ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็นนะคะ เรามาดูซิ ความชัดเจนของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็นนะคะ ของคนกองที่2ค่ะ ขอพลังงานของคนกองที่2 Devil โอ้ นะคะ Devil อัศวินดาบนะคะ คุณจะ ได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ จากใคร บางคนอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เป็นธาตุลมนะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ การติดต่อสื่อสาร การเคลียร์นะคะ ความชัดเจนนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เดวิลนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ที่คุณกับเขามีประเด็นซึ่งกันและกัน หรือเป็นคนที่ก้าวไม่เท้า เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคอะไรมาอย่างเยอะแยะในชีวิตมากมายของเขาคนนี้นะคะ คนที่คุณกับเขามีอุปสรรคซึ่งกันและกัน คนที่คุณกับเขามีประเด็นซึ่งกันและกันนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลย เขารอคอยการเคลียร์นะคะ คนคนนี้ หนึ่งดาบ ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะทุกคน เป็นไพ่ที่แบบว่า เลอค่าแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็ คนคนนี้ค่ะ เขารอคอยการเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ แบบผู้ใหญ่คุยกันอัศวินดาบผู้ซึ่งองอาจมากๆเลยนะคะ พร้อมลุยฝ่าพายุมาติดต่อสื่อสาร นะคะ แล้วก็มันจะเกิดขึ้น เรื่องราวอะไรขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว การติดต่อสื่อสารพูดคุยให้เคลียร์นะคะ ระหว่างคุณกับเขา พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา มีความชัดเจนแล้วก็มีเหตุผลแบบผู้ใหญ่ นะคะ เคลียร์ปัญหาความรู้สึกภายในใจให้มันกระจ่างให้มันชัดเจนขึ้นหนึ่งดาบ นะคะ แล้วก็ก้าวไม่เท้า นะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอใคร คุณจะได้เจอใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เป็นคนที่พ่อม่ายแม่ม่ายอย่างที่บอกนะคะ คนคนนี้ผ่านอุปสรรคอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย และไม่กลัวสิ่งใดนะคะ ก้าวไม่เท้าไม่กลัวสิ่งใด ไม่กลัวความเจ็บช้ำไม่กลัวอะไรเลย สู้จน สู้ให้เกิดความกระจ่างภายในจิตใจเกิดขึ้นอดทน เพื่อที่จะรอคอยโอกาสช่วงจังหวะวันและก็เวลาที่ดีๆ ที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณนะคะ พูดคุยแล้วก็เคลียร์แล้วก็เริ่มต้น เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ เริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ชัดเจนนะคะ เหมือนกับ เข้ามาเคลียร์เข้ามาชัดเจนเลยนะคะ ว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน Devil นะคะ <laughs> เขาอาจจะเป็นปีศาจร้ายที่กำลัง หิวโหยโหยหานะคะ การ เข้ามาฟาดฟันพูดคุยนะคะ เคลียร์ปัญหาใจเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือถ้าคุณยังไม่เจอก็อย่างที่บอกคุณจะได้เจอใคร ที่เป็นลักษณะนั้นออกไปเป็นคนธาตุลมนะคะ เป็นคนผ่านชีวิตเรื่องราว ความเจ็บปวดรักสามเศร้า หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คนคนนี้ หนักแน่นจริงจังมากๆนะคะ คุณอาจจะรับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เวลาที่คุณ ยุ่งหรือ เวลาที่แบบไม่ได้สนใจนะคะ เรื่อง ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ คือเพลินๆทำอะไรมีความสุข อะไรแบบนี้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาเคลียร์เข้ามาชัดเจน เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันจะเกิดความชัดเจนเกิดขึ้น มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้า คุณไม่ไปต่อในเรื่องของความรู้สึกกับเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะ คนกองที่2นะคะ นี่คือ ความชัดเจนของความรักนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็น คือการพูดคุย การติดต่อสื่อสาร การเคลียร์นะคะ ให้มันเป็นแบบตรงไปตรงมาแบบผู้ใหญ่ต่อผู้ใหญ่นะคะ คุยกันแบบมีเหตุผล คุยให้กระจ่างเลยนะคะ Reconciliation นะคะ someone from your past is learning to your life นะคะ คนเก่าๆของคุณนะคะ หรือคนที่คุณคิดว่าคุณยังไม่เจอนะคะ คนในอดีตชาติของคุณกำลังจะกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ ถ้าคุณยังไม่เจอเขานะ ถ้าคุณเจอเขาหรือว่าคุณรอคอยใครนะคะ คุณอาจจะได้เจอใคร ธาตุลมนี่แหละที่รอคอยการติดต่อสื่อสารนะคะ พูดคุยระหว่างคุณกับเขา มันจะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ที่เป็นอะไรที่เคลียร์ใจ แล้วก็ความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ ถ้ามันไปต่อในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณเหมือนกันนะคะ คนกองที่2นะคะ คุณจะได้รับข่าวนะคะ ได้รับเมสเสจจากใครทางไกลคนนี้อย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ความกระจ่างมันจะชัดเจนและมันจะเคลียร์ขึ้นนะคะ คนกองที่2ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้วันนี้มีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความชัดเจนของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็นนะคะ เรามาดูซิของคนกองที่3ความชัดเจนของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็น <laughs> มันก็ไพ่ใจสำรับใหญ่หน่อยนะคะทุกคน อาจจะช้า 9 ดาบ 10 ดาบนะคะ 10 ดาบนะคะ ความเสียใจนะคะ ความปัญหาต่างๆกำลังจะจบลง The Moon นะคะ ความอึดอัด มาแล้วนะคะ 6 เหรียญนะคะ แล้วก็ 2 เหรียญ 1 เหรียญ คุณจะได้รับโชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะคุณจะได้เจอใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ จิตใจดีมาก อบอุ่นจิตใจดี เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีนะคะ แล้วก็คนคนนี้ค่ะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ความเจ็บปวดเสียใจในเรื่องอดีตที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้น 10 ดาบ ความเจ็บปวดเสียใจหรือว่าอะไรต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ที่มันถูกตรึงไว้นะคะ มันจะจบลงค่ะ เพราะว่า คนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาความอึดอัด ความอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะเข้ามา support คุณนะคะ เขาเป็นคนอบอุ่น เป็นผู้ใหญ่จิตใจดี เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็มีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ 2 เหรียญนะคะ คุณกับเขามีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอายุทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็ตาม คนคนนี้จะเข้ามา support ดูแลคุณหมดเลย เข้ามา offer เข้ามาดูแล เหมือนกับว่า เข้ามาเป็นโชคดีสำหรับคุณนะคะ เป็นโชคเป็นโบนัสสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ คุณจะ ได้รับโชคของเรื่องของการเงินด้วยนะคะ 1 เหรียญคือความโชคดีนะคะ คือความโชคดีเรื่องของการเงิน เขาจะเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่เคยรู้สึกว่าได้รับอะไรที่เคยได้รับจากความรักเลยนะคะ มีแต่เป็นผู้เสียใจหรืออะไรตลอด แต่คนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ เข้ามาเป็นความมั่นคง ทั้งกายใจ ทั้ง support ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งจิตใจ ทั้งการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้น มันจะมี passion ถึงกันมากๆ ตอนนี้คุณกับเขากำลังรู้สึกถึงกันอยู่นะคะ กำลังรู้สึกถึงกัน กำลังรู้สึกคิดถึงกัน กำลังรู้สึกถึงว่าฉันกำลังเจอคนที่ใช่ ฉันกำลังจะเจอคนเนื้อคู่ของฉัน เรากำลังจะได้เจอกันแล้ว เพราะฉะนั้นเขากำลังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน นะคะ 10 ดาบความเสียใจอดีตที่ผ่านมามันกำลังจบลงนะคะ มันจบลงไปแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเข้มแข็ง ทุกๆคนยืนหยัดนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง The Moon ความอึดอัด ความเคลียร์นะคะ ภายในจิตใจ ความรู้สึกที่มันหมองใจ ความเศร้าใจนะคะ ความเป็นทุกข์ ความหนักใจ ความมืดมนอะไรต่างๆ ที่มันไม่กระจ่าง มันจะกระจ่างขึ้น เพราะ 6 เหรียญ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณ คุณจะได้รับนะคะ จากที่คุณเคยเป็นผู้ให้หรือเสียใจมาแล้ว คนคนนี้เข้ามาหาคุณ เขาจะเป็นผู้ให้กับคุณ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน ให้อย่างไม่ให้คุณต้องร้องขอสิ่งใดเลยนะคะ เขาจะ support เขาจะเปย์ให้คุณหมดเลย เพราะว่าคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วย คุณคือคนที่เขามี passion มีแรงปรารถนานะคะ ที่จะอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นความรู้สึกความสุขทั้งสองคนที่ได้เจอกันมันจะ balance แล้วก็มีความสุขซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาจะเสมอภาคกัน คุณกับเขาจะเท่าเทียมกัน ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันก็ตามนะคะ เพราะว่า2เหรียญนะคะ กับสำรับนี้จะรู้สึกว่า มันเป็น passion ของ infinity ความรู้สึกที่ว่าถ้าเขาเจอคุณแล้ว เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหน ถ้าเขาเจอคุณแล้ว เขาจะรู้สึกว่าคุณมีค่ามากๆ และคำว่ามีค่า แล้วก็ทำให้ทุกวินาทีมีค่า เขาจะมอบให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ให้คุณต้องร้องขอสิ่งใดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการ offer การดูแลอะไรก็ตาม เขาจะเป็นผู้รับและเป็นผู้ให้นะคะ กับคุณเท่านั้น ผู้รับหมายถึงเป็นผู้ที่ รับเอาสิ่งที่แย่ๆเขาเพราะว่าเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า ได้เจอสิ่งที่แย่ๆนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่อยากพูดอะไร แย่ๆให้เรารับรู้เกี่ยวกับ เขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าอยากทำให้คุณมีความสุข อะไรที่มันแย่ๆ เขาจะไม่อยากที่จะพูดอะไรให้คุณได้รู้มากอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าอยากให้คุณมีความสุข เพราะว่าถ้าคุณมีความสุขเขาก็จะมีความสุข นี่คือพลังงาน energy สวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น ความชัดเจนนะคะของความรัก ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้เห็นนะคะ คือความโชคดีนั่นเองนะคะ ที่คุณกับเขาจะได้มาเจอกัน ถึงแม้จะมีความต่างอย่างที่บอกไปนะ คุณจะโชคดีเรื่องของ การเงิน แล้วก็เหมือนคนคนนี้เข้ามาเป็นโบนัสให้คุณ หรือถ้าคุณยังไม่ต้องการได้เจอใคร คุณอาจจะมีโชคดีในเรื่องราวของ การเงินนะคะ เหมือนกับมีโชคดีเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เรามีเป้าหมายขยันทำงานนะคะ สู้แล้วก็อดทน คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการเงินแน่นอนเลย แต่ถ้ามองเรื่องของความรัก คุณจะได้ใครคนหนึ่งเข้ามา support นะคะ ดูใจ แล้วก็เป็นผู้ให้กับคุณนะคะ ให้แบบที่คุณไม่ต้อง ลำบากหรือว่าร้องขอสิ่งใดเลยนะคะ พลังงานดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวขอ Romance Angel สัก2ใบนะคะ Family Healthy Family Issues นะคะ ความรักนะคะก็ ความเกี่ยวพันก็คือจะเป็นครอบครัวนะคะของเราที่เราจะต้องดูแลนะคะให้ดีนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคนคนนั้นที่เข้ามาหาคุณนะคะ แสดงว่าเขาก็เป็นผู้ให้เหมือนกัน เป็นคนที่รักครอบครัวเหมือนกัน เขาก็คงต้องดูแลแล้วก็ protect ครอบครัวของเขา love yourself first นะคะ ต่างคนต่างรักตัวเองก่อน เมื่อถึงเวลาที่ใช่ คุณสองคนจะถูกจูนนะคะ มาเจอกันในเวลาที่ใช่แล้วก็เวลาที่ลงตัวนะคะ พลังงานไพ่สวยงามมากๆ คือไพ่สวยจริง ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่ 3 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ